ขอกราบสบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคน สบายดีเอฟซีทุกคน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตรป้าลุงเอ้ย เลาะเบิ่งน้ำนาป้าลุง ฝนตก ฝนตกลิน ตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่ ฝนตกลินก็ลินเบิดมื้อเลยป้าลุงเอ้ย เบิ่งนี่ น้ำจนล้นเลยนี่ น้ำล้นเลย ฝนตกก็ได้ ลินตั้งแต่เช้าๆ จนตอนนี้ก็จนสิเข้าอัน 13 14 นาฬิกาแล้วป้าลุง ฝนก็ยังบ่เซาอยู่ แต่น้องมิตรมาเลาะเบิ่งทุ่งนาป้าลุงเอ้ย ทุ่งนาดำสามมื้อแล้วนี่ล่ะ ทุ่งนาทุ่งที่สาม ฝนก็ยังตกลินอยู่ น้ำก็เต็มไฮ่เลย ลินเบิดมื้อ ผู้ใดก็บ่ได้ออกไปไส บัดนี้มีแต่น้องมิตรนี่แหละ ออกมาหาเลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนา น้ำนาหลายบ่ น้องมิตรก็มาหาเลาะเบิ่งป้าลุงเอ้ย โธ่ ป้าลุงมึงเนี่ย น้ำพายน้องมิตรนะ เต็มเลย หว่างน้องมิตรดำนา ดำนาทุ่งนี้น่ะ น้ำฝนก็บ่มี น้ำก็บ่หลายปานนี้ป้าลุงเอ้ย นี่หว่างน้องมิตรดำนาทุ่งนี้ น้ำพายน่ะบ่มี มีก็มีบ่หลายป้าลุงเอ้ย เมื่อก่อน โอ้ เดี๋ยวนี้นะ ห้วย น้ำเต็มเลย อ้าว เบิ่งแน่ป้าลุง ขาดแล้ว พ่อตาอัดไว้น่ะขาดแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนนี่เป็นหางโต่งป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ นี่ หางโต่งพ่อตา พุ้น ลอยหลาดเลย พ่อตาเอาดินมาตันไว้ แต่ตันบ่อยู่ป้าลุง ขาดเลย น้ำก็หลาย น้ำบ่มีบ่อนไปในห้วย ขาดเลย ตอนนี้ฝนก็ตกมาแฮงอีกแล้วบาดนี้ ฝนแฮงแล้ว โอ้ นั่นก็เป็นสวนหมากแตงน้องมิตรป้าลุง สวนหมากแตงน้องมิตรเด้อป้าลุง ป๊า ตัวน้ำไหลออกเลย ฝายน้องมิตร น้ำฝายน้องมิตร ฮะ โต้งก็บ่ทันใส่ซ้ำ โต้งบ่ทันใส่ซ้ำ น้ำไหลก่อนแล้ว โอ้ย โพดโพ เบิ่งแหน่ โต้งน่ะบ่ทันใส่ซ้ำ ยังแต่ มีแต่หางมันลูกป้าลุง พุ้น ไหลลงไปเลย อีกบ่ดนนี่ย่านได้เป็นฮ่องอยู่เด้ป้าลุงเอ้ย อันนี้ย่านได้เป็นฮ่องเลย เมื่อก่อนฮ่องอยู่หว่างนั้น ฮ่องอยู่หว่างต้นไม้ใหญ่หั่น เหง้าไม้นะป้าลุง เดี๋ยวนี้นะย้ายบ่อนแล้ว เพราะว่าน้องมิตรมาเบิ่งป้าลุง ทุ่งนาน้องมิตร น้ำไหล พ่อตาอัดไว้แล้วแต่บ่อยู่ป้าลุงเอ้ย เบิ่งนี่ น้ำไหลแฮง ฝนก็ตกแฮง พุ้น ฝนตกลิน ลินเบิดมื้อเลย แฮงมาอีกแล้ว ป๊าโธ่ ทุ่งนาหั่นนะป้าลุงเบิ่งแหน่ ทุ่งนาน้องมิตรกับทุ่งนาน้องอ้อยนะ ทุ่งนาน้องมิตรยังห่างอยู่ ทุ่งนาน้องอ้อยนะเขียวแล้ว คนละอันกันเลยป้าลุงเอ้ย ป๊าโธ่ ขาวๆ นะ น้ำฝายน้องอ้อยได้ป้าลุง เบิ่งแหน่ โอ้ เต็มเลย ป๊าโธ่ โพดโพว่าน้ำฝายน้องอ้อย โอ้ ขาวจานผ่านเลย โพดโพ ว่าฝนตก ฝนตกลินก็ยังน้ำ เบิ่งแหน่ป้าลุงเอ้ย น้ำลงมาฮะ หลายโพดโพ โพดว่าฝนตกอีหลีรอป้าลุง แต่ว่าตอนนี้นะฝนตกมาแฮงอีกแล้ว อีกจักหน่อยน้องมิตรก็สิได้ขึ้นมาเฮือนแล้ว นี่ เริ่มหนาวแล้วป้าลุงเอ้ย เถียงนาน้องมิตรหั้นนะ หลังคาหมุ่นเลย เถียงนาข้างต้นไม้นี่หมุ่นเลยป้าลุงเอ้ย ตูบน้อยน้องมิตร โอ้ย บ่ได้เด้ สิมีเถียงใหม่นำหมู่เด้ ทางนั้นก็เป็นตูบของเอื้อย โอ้ อ้าว เบ็ดเล่นน้ำบัดนี้ ดำๆ เบ็ดเล่นน้ำบัดนี้ ฝนตกมื้อนี้เพิ่นแฮงมากแล้ว ปาโธ่ นาน้องอ้อยก็เขียวงามแล้วบัดนี้ เพิ่นดำก่อนหมู่นะ นาเพิ่นน่ะเขียวงามแล้ว นาน้องอ้อยก็หลายเติบ แคมป่าขึ้นไป ลมพัดวู้อยู่ ทางนั้นก็เป็นทุ่งนาน้องอ้อยคือกันนะ เดี๋ยวเทิงผายขึ้นไปนี่ป้าลุง ทุ่งนาของน้องอ้อย น้ำผายเพิ่นน่ะ แต่สะออนน้ำผายเพิ่น หลายโพดโพ บรรยากาศก็ส่ำนี่แหละป้าลุงเอ้ย ฝนตกลิน บรรยากาศก็ดีอยู่แต่ฝนตกลินนี่แหละ รอบๆ ทุ่งนา ว้า มีแต่ทุ่งนาเลย โอ้ ฟ้าก็ครึ้มอยู่ ฝนตกลิน โอ้ มีแต่ทุ่งนา อ้อมฮั้ว แดนนาไผนามันเลย ป้าลุงเบิ่งแหน่ มีแต่ฮั้วนาไผนามันเลยครับ มีแต่ว่านาเอื้อยน้องกันเองนี่แหละป้าลุงเอ้ย ขันนี่นะ มีแต่นาเอื้อยน้องกันเอง หลายเติบ โอ้ นี่ก็เขตนาน้องมิตรขึ้นไปป้าลุงเอ้ย นี่เขตฮั้ว อยู่หว่างกลาง เขตฮั้วนะขึ้นไป นี่แหละ ฝนนี่ก็เฮิงแล้วเด้ สิเซาเด้ เปียกเปื้อนเบิดแล้ว ทางก็เป็น แฮงสิเปื้อนแหละทางนี่ป้าลุง แต่ว่าทางเมือนี่ก็ยังเปื้อนแล้วนี่ นี่ก็เป็นหลักฮั้ว ฮั้วโตนี้น้องมิตรเป็นผู้เฮ็ดป้าลุง เฮ็ด พ่อตาเฮ็ดฮั้วอ้อมนาเลย ฝั่งนั้นก็เป็นเขาป้าเขาลุงเฮ็ดข้างนั้น ข้างนี้เป็นป้าเป็นลุงเฮ็ดอ้อมนาคือกัน แต่น้องมิตรก็เฮ็ดข้างเดียว อันนี้เป็นท่งนาของป้าลุง อันนี้ก็ได้ โอ้ มีแต่ท่งนา ถ้าบ่คมบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยป้าลุง โอ้ กว้างเติบ ป๊าด ฝนก็ตกลิน โอ้ย บ่ได้เลยสิเซา อันนี้เป็นนาน้องมิตร ฮอบท่งนาน้องมิตร ใหญ่เติบบ่ป้าลุง พี้เข้ามาทางนี้ อันนั้นเป็นเถียงน้องอ้อย นี่นาน้องมิตรเข้ามานี่ แล้วก็เขตฮั้วไปทางนั้น ข้างเถียงน้องอ้อย ออกไปสุดพู้น ฮอดลุ่มพู้นแหละ อันนั้นเป็นตูบน้องมิตร เห็นบ่ ตูบสองหลังป้าลุง เฮียงกัน ข้าวก็งามแล้ว โพดโพ โพดโพว่าฝนตกลินเบิดมื้อ ข้าวก็เขียวงามแล้วป้าลุง ข้าวโตนี้ดำดนเติบแล้ว กำลังเขียวงามเลย มาฮอดนี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง เข้ามาฮับดูฮับชมคลิปน้องมิตรให้จบคลิปแหน่เด้อป้าลุงเด้อ ชมคลิปน้องมิตรไปเรื่อยๆหั่นล่ะ เพื่อให้น้องมิตรมีรายได้เสริม อีกบ่ดนนี่ก็ได้เข้าโรงเรียนแล้วป้าลุง ประมาณอีกเดือนหน้านี่แหละก็เข้าโรงเรียนแล้ว อ้าว จบคลิปส่ำนี้แหละ สบายดีป้าลุง ไปละ บ๊ายบาย